นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
ปัญญาญาณปางก่อนเลือนรางหายไป เมื่อมีภูมิใจ ได้อยู่รับใช้พระยุคลบาท แห่งพ่อ เอ๋ย แห่งพ่อ แผ่นดิน
ส่วนหลวงพ่อเพชรองค์จริงนั้น ให้ประดิษฐานไว้ที่วัดท่าหลวงนับตั้งแต่นั้น จนกระทั่งปัจจุบันนี้
คือการที่มันไหลไป แม้ร่างกายต้องสลายแล้วพลันดับไป แต่จิตธรรมของเราจะไม่มีวันเสื่อมคลายยังมีกายจิตสวยงามบำเพ็ญให้ดี จากกายไป จิตสวยงามยังคงเช่น เดิม